ไม่ได้นาจิตตังนะ เนี่ยชอบใครชอบมัน แค่เราก็ชอบ คนดีเราก็ชอบสร้างคุณงามความดี เราไม่ชอบคนชั่ว เขาก็ว่าเรานี่ แยกแยะไม่เป็นนะเห็นไหมล่ะ ก็แล้วแต่ใครจะคิด นี่คือการแยกแยะของเรา แยกแยะคือเราไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาลนี่คือการแยกแยะของเรา คือเราไม่สนใจอ่ะ ถ้าใครจะไปตกนรกผมไม่เป็นผีหาซาตานที่ไหนก็ไปเราไม่ไป เนี่ย นี่คือสถานที่ ที่เลิศที่ประเสริฐ ที่พระเจ้าทรงบัญญัติ สถานที่ตรงนั้นเรียกว่าสุคติภูมิ จะไปยังไงมันก็เดินตามทางสร้างบุญสร้างกุศลทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี มันจึงไปได้นะลูกนะ งั้นมันก็ไปไม่ได้ อันนี้จะเมาเหล้าจนตาย ตายแล้วจะไปไหนก็จะบอกว่า มันก็ไปตามกรรมมันที่มันชอบอย่างนั้นเนาะก็จะว่าไงถ้าจะให้มันขึ้นสวรรค์มันไม่ขึ้นเพราะมันไม่เอาเป็นมนุษย์ มันก็ยังไม่สนเพราะมันชอบจิตมันชอบจุดเดียวล่ะมันยึดจุดเดียวก็ยึดเหล้า พอยึดเหล้าแล้วก็คือจบตรงนั้น มันไม่มีความทุกข์นะถ้ามีความทุกข์ มันก็ไม่ดีแบบหนึ่งลูกนะ ก็เหมือนสันตติอมาตย์ นั่นเห็นไหมล่ะ ได้ไอ้คลองอะไรล่ะคลองลาดกึ่งหนึ่ง7 วันเพราะไปรบชนะมา ราชาพระมหากษัตริย์ แบ่งสมบัติ ให้เสวยสุข อยู่7 วัน พร้อมกับประทาน พระนาง สนมพระนางบำเรอสวยให้ มีความสุขที่ ไม่เคยทำบุญนะ ชอบกินเหล้า ออกศึก แต่มีบุญกับพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะทำไมจึงมีบุญวันนั้นลบศึก ให้ลบข้าศึก ชนะมา เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ ทรงบิณฑบาตพอดี นั่งอยู่บนคอโคจสารก็เลยโน้ม ตัวลงด้วยความเคารพอยู่บนคอช้าง เห็นไหมล่ะ นี่นะโมมาถามวันนั้นบอกว่าสันติอมาตย์เมาเหล้าอยู่ว่าอย่างนี้นะ ไม่ได้ทำบุญทำกุศลอะไรโอ้ยอยู่ที่เคารพพระพุทธเจ้านะ พวกเรานี่คิดไม่ถึงเฉยๆอ่ะ สันติอมาตย์เคารพพระพุทธเจ้าอ่ะ โค้งคำนับให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบิณฑบาตอยู่ นั่นมหาบุญมหากุศลนั้นยิ่งใหญ่ เวลาที่มาเสวยสุข มันก็ธรรมดาทั้งโลก นั่นแหละ พอผู้เป็นดังบำเรอตายที่กำลังฟ้องกำลังลำอยู่ ลมปั่นป่วนชักดิ้นชักงอตายคราวนั้นก็เลยเสียใจ เพราะเป็นพระสนมหรือว่าเป็นนางบำเรอที่โปรดปรานที่สุดพิที่สุดเพราะสวยมากที่สุดไง เนี่ยเรื่องของเรื่องมันผลสุดท้ายก็เลย โศกเศร้าโศคาอาดูลอะไรอาวรณ์ร้องไห้ เห็นไหมล่ะ ระดับไหนล่ะเอาพี่ดาวดิ ช่วงนั้น ถ้ามีความเศร้าโศก มันก็มีความทุกข์เกิด บางคนบอกว่าช่วงนั้นกำลังเมาเหล้าอยู่ แล้วทำไมสันตติอมาตย์จึงสามารถบรรลุมรรคผลได้ เนี่ย เอาเวลาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเมาเหล้าไปอย่างนั้นเหรอ มีในพระสูตรว่าเมาเหล้าเดินโซซัดโซเซลากแตกลากแตน และก็หามคนเมาเหล้า ไปกราบพระพุทธเจ้างั้นเหรอ ใช่เวลานั้นก็ต้องเมาเหล้าอ่ะเวลาเสวยความสุขทางโลกเขาอ่ะ แต่เวลาที่ไปกราบพระพุทธเจ้ารับรองไม่เมาคนเมาไปกราบพระไม่ได้หรอกคือไม่ชอบ ไม่ต้องประเทศโปรด ต้องมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์บริบูรณ์เราไปโน่น แล้วคนเมาเนี่ยจะเป็นเทศโปรดกันได้เหรอมีแต่มันจะด่าโคตรด่าเชื้อเอานั่นแหละ ก็เองก็เมาตามถนนหนทางไปล่ะ มันพูดกันรู้เรื่องไหมล่ะ คนเมาเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง นั่นอ่ะ อันนี้เสียใจ ที่นางบำเลอ ได้ตายไปกระทันหัน ร้องห่มร้องไห้ แล้วทำไมจึงระลึกถึงพุทธเจ้าล่ะถ้าว่าเมา นั่นเราก็แยกแยะตรงนั้น ไปกล่าวพุทธเจ้าพุทธเจ้าเทศโปรดเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น พอเป็นพระอรหันต์เสร็จปฏิสัมภิทาญาณแตกฉานทรงอภิญญา เหาะขึ้นสู่นภาอากาศนู่น นิพพานอยู่บนอากาศนู่นเห็นไหมล่ะ ขนาดเป็นฆราวาสญาติโยมนั่นน่ะ อานิสงส์ไหนเนี่ย นี่หมู่ถามมานั่นน่ะ ก็ไม่เห็นว่าสร้างบุญสร้างกุศลอุ้ยเคารพพระพุทธเจ้าเนาะ โค้งคำนับด้วยความเคารพ นั่งอยู่บนคอโคชฉานอยู่พญาช้างนั่น แล้วจะว่าไงอีก ไอ้เรามีความเคารพไหมล่ะแม้แต่บวชมานี่เนี่ยยันเราพวกเรายังไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าเลยอ่ะ แล้วมันจะทรงมรรคทรงผลได้ยังไง นั่นความเคารพพระพุทธเจ้าแทบจะไม่มีพวกเรานี่ หลวงปู่กล้าพูดนะ แม้แต่สิกขาบทเล็กๆน้อยๆพวกเรายังกล้าละเมิดก็แสดงว่าพวกเราเนี่ยนะไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเลย ไม่มีความเคารพ ไม่มีการโค้งคำนับ ด้วยใจตรงนั้น มีแต่การกราบการไหว้เป็นอกิริยาภายนอกเหมือนนกแก้วนกขุนทอง มันก็เสด็จฉานมันสอนได้นี่สอนให้กราบสอนให้ไหว้ พวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าสอนใจไม่ได้ความเคารพไม่เกิด นั่นในบุญกุศลของสันติอมาตย์สร้างมาแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ จึงมีความเคารพในสมณะโคดมพุทธเจ้าระดับนั้น นั่นเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่เพียงเคารพพระพุทธเจ้าเท่านั้นมรรคผลนิพพานก็เกิดแล้วจะเอาไงอีกล่ะ ไอ้พวกเรานี่บวชมาได้หลายปีนี่มีความเคารพพระพุทธเจ้าไหมล่ะ แล้วผมก็จะถามถ้ามีความเคารพพระเจ้า เป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะทำผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆ บางทีแย้มมันบวชกี่ปีล่ะ มันก็จะถามพวกเรานี่นะบางทีแย้มมันบวชกี่ปี มันมีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหมล่ะมันไม่มี นั่นน่ะ มันเป็นเคารพผู้หญิงไม่เคารพใต้พระถุงเขานั่นนั่นเห็นไหมล่ะ พี่นาเอาเราพูดขึ้นนี่สมเหตุสมผลนะ เดี๋ยวนี้ก็โน่น แถวบุรีรัมย์แถวภาคอีสานเกิดแล้ว ให้เล่นชู้กับเมียเขาน่ะ เสพยาเต็มในวัดวารามดูเอานะลูกนะ พอเราพูดขึ้นมันผิดหมดนะก็ผิดที่ก็พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกเปรตพวกผีพวกสัตว์เดรัจฉานพวกหมูพวกหมามันเต็มในวัดวาอารามที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนั่น ผู้ดีผมก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ ท่านก็เห็นนี่ นี่ว่าผมมาจากเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัย ในความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผมไม่ได้ประมาทนะ ผมพูดขึ้นปรารภธรรมเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้นนะก็ดูเอาที่ แต่ละวี่แต่ละวันนี่ข่าวนี่หนักกว่าพระที่แจมก็มี เสพยาเป็นฝูงในวัด เสพกามกับเมียชาวบ้านเขา สารพัดเห็นไหมล่ะไม่นี่มันมานี่ บางทีแจ้งก็ยังอายอยู่นั่นน่ะ จะเอายังไงพวกเรานั่น พอเราพูดขึ้น ด่าเราแล้ว เขาแสดงว่ามันมีแต่พวกเปรตพวกผีพวกพระนอกรีดเต็มในวัดวาอารามที่ หรือจะเอายังไงอ่ะ มีแต่พระนอกรีดอุบาสิกานอกรีดที่เต็มโลกเต็มสงสารอยู่นั่น จึงไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัย ไม่รู้จิตใจแห่งความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ดูดิเพียงเคารพในพระพุทธเจ้าก็สามารถทรงมรรคทรงผลเหมือนสเตียมมาเหมือนสันเตียมมา ไอ้พวกเรานี่มันไม่ยอม ที่เวลาพูดขึ้นก็ผิดหมด ข้าพเจ้าถูกคนเดียวจะว่า นั่นก็คือความ ไม่เคารพ ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แม้นบวชเป็นร้อยพรรษา พันพรรษาหมื่นพรรษาเหมือนชัมพูกะมันก็ไร้ประโยชน์นะลูกนะ ขณะจิตเดียวด้วยความเคารพ นั่นเลยคือธรรมนั่นเลยคือบุญคือกุศล เห็นไหมล่ะ สร้างบุญสร้างกุศลแต่หลวงพ่อดาตาย เวลาที่ตายโน่น ไม่ตกนรกหมกไหมโน่นเพราะอะไร สร้างเพราะทิฏฐิมานะ บาปกาเนี่ยก็มาทำบุญทำกุศลกับข้าพเจ้า จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากแต่ใจไม่มีความเคารพ สร้างวัดวารามขึ้นเพื่อหาอยู่หากินเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อให้คนรู้มากเห็นมากว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มีบารมี ให้คนมาศรัทธา จะได้มีลาภสักการะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นน่ะ แยกแยะง่ายๆหรือหมู่คณะจะว่าไง ผมไม่ได้มาจากจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ก็เห็นกันอยู่นี่ ข่าวบักที่แย้งยังไม่จบข่าวใหม่เข้ามาแล้วล่ะ เห็นไหมล่ะดูเอาที่หนักไหมล่ะ พวกกางเกงในเสื้อในของ พวกผู้หญิงเต็มในห้องเต็มในวัดวาอาราม เราจะแก้ไขยังไง แก้ไขโดยที่พวกเรารวมตัวกันปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน ทั้งพระเถรเณรชีวสิกา ตัวนี้แหละคือหัวใจของพุทธศาสนาแก่นของศาสนาก็คือธรรมคือวินัยนี่นะ ไม่ใช่อย่างอื่น ถ้า พระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ แล้วจะเอาอะไรมาเทศโปรดกัน นี่ตัวเองยังบ้าบอคอแตกอยู่นั่นน่ะตัวเองยังไปเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาเวจีอยู่นะจะเอาอะไรมาเทศโปรดอุบาสิกาเขาว่าเทศโปรดตัวเองก็ยังไม่ได้ มีหน้า เวลาเราปรารภธรรมเรื่องธรรมเรื่องวินัยจึงเบกันเข้ามาทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกา ด่าแล้วมันก็หมาตนหนึ่งนี่ก็เพราะมีแต่พวกนี้เอง มีแต่พวกบกทิศแย้มมีแต่พวกพระเลวๆซ้ำๆมีแต่พวกอุบาสกอุบาสิกาเลวๆซ้ำๆเต็มในพระพุทธศาสนา เพื่อตั้งเป็นเจ้าลัทธิในการสร้าง วัดวาอารามหาอยู่หากิน มันไม่ได้มีก็สร้างเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลอะไรเลยนะ ไม่ได้สร้างเพื่อปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น คนละโลกเลย ลอมดีเกินไปนั่นน่ะ เชื่อ เลื่อมใส เนี่ยความเชื่อความเลื่อมใสถ้าเกิด มันไม่มีที่ต้องติตัวเองนะลูกนะ ถ้าความเชื่อความเลื่อมใสไม่เกิด มันก็ต้องติตัวเองตลอดไปนั่นแหละ เพียงมีความเชื่อความศรัทธา เกิดในใจแค่นั้นไม่ใช่เกิดอากัปกิริยาภายนอกเพียงกราบเพียงไหว้ พอถึงวัดก็ปั๊บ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  ไม่รู้กราบหรือทำอะไรปั๊บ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  แต่งตัวโชว์เต้า โชว์ข้างล่างโชว์ข้างบนออกมาให้เห็น เห็นมาวันนั้นเนี่ย เราก็โน่นอยู่โน่นแล้ว ไม่ต้องขึ้นมาหรอก ถ้าขึ้นมาก็ไปใส่ชุดนั้นเตรียมไว้ให้ก็บอกว่าชุดสวยแล้ว ถ้าสวยก็อยู่โน่นแล้ว นี่นะ อาจารย์สุชาติไม่ได้หรอก มึงแน่ไหมล่ะ ผู้หญิงเนี่ยมึงแน่ไหม อาจารย์สุชาติอาจารย์ปอง พวกมึงแน่ไหมล่ะผู้หญิงอ่ะ ถ้ามึงแน่ มึงไม่ต้องใส่เสื้อผ้าเข้าวัด พวกมึงเปลือยกายมาเลย ถ้ามึงแน่นะ ไม่ต้องมาสอนกันให้มากมายนักอ่ะ กูก็อยากจะเห็นเหมือนกันอ่ะว่ากูกับมึงใครจะแน่กว่ากันว่า มันก็ไม่กล้า ไม่ต้องใส่ ปิดลิดนิกปิดน้อยเข้ามาหรอกว่า มึงเปลือยกายเข้ามาเลย กูจะอยู่นี่กูอนุญาตให้มึงเปลือยกายเข้ามาเยอะๆนั่นว่า เราอยู่กับอาจารย์สุชาติอาจารย์ป่องเห็นไหมล่ะ เนี่ยหนักกว่านั้นนี่เราพูดเพียงว่าสุภาพที่สุดแล้วเนี่ย ทำไมได้พูดอย่างนี้ เฮ้ย รับไม่ได้หรอกพวกเรากินข้าวไม่ลงหรอกคำพูดของท่านนะ ผู้หญิงนี่ ท่านไม่ใช่ว่าท่านน่ะจะลงใครง่ายๆ ท่านลงแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้น อากัปกิริยาของท่านเป็นอากัปกิริยาเพียงภายนอกเพียงเพื่อทำไม่ให้คนมาศรัทธา ให้คนนี้ไปที่อื่นจะได้ภาวนาอย่างสบาย ขนาดสอนหลวงปู่นี่สอนโอ้ยแบบเข้มข้น การปฏิบัติต่อสตรีเพศ การพูดการจาการอะไรโอ้ยท่านสอนเรานี่ เป็นเอกพูดให้ฟังถูกนะเป็นเอก เป็นเอกในการตัดสินปัญหา ไม่ให้มีกามราคะเข้ามายุ่ง โหดไหมล่ะ ระดับไหนล่ะ การฉันก็เหมือนกัน การนอนก็เหมือนกัน การภาวนาก็เหมือนกัน ไม่ธรรมดานะ เราดูเพียงภายนอกผีเผินของท่านนี่โอ้ย นึกว่าผีบ้าผีบอนั่นแหละ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ พอเข้าไปสัมผัสจริงๆจึงทราบว่า เราทำเพื่อ ไม่ให้คนมาศรัทธา จะได้ภาวนา ได้อย่างสบายไม่มีใครเข้ามายุ่ง บิณฑบาตฉันครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเดียวมันก็พอแล้วจะเอาอะไรอีกท่านว่า จะมีอะไรอีก เขาก็ใส่บาตรด้วยนะปนุปนะก็ใส่บาตรจะเอาอะไรอีกท่านว่า มันจะเอาอะไรอีกล่ะอะไรหรูล่ะวัดหรูอย่างนั้นเหรอ สถานที่หรูอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีอะไรหรอกคำสอนนี่ท่านว่า หรือผู้หวังเป็ดหวังผีหวังนรกมหาเวจี กูก็ไม่ว่าท่านว่าอย่างนี้เห็นไหมล่ะ แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนี่ท่านว่า โอ้ย สอนแต่ละบทแต่ละบาทนี่มีแต่เรื่องภาวนาภาวนาภาวนาเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องหลุดเรื่องพ้น ใจมันก็ฮึกเหิมสินะ ไหนก็เข้าป่าไปเนี่ยเทวดาอยู่นั่นเทวดาอยู่นี่เทวดาจุดนั้นสัมมาทิฏฐิเยอะเทวดาจุดนั้นมิจฉาทิฏฐิเยอะเยอะเทพบุตรมารเยอะจุดนั้น อย่าไปนะเทพธิดามารเยอะจุดนั้นอย่าไปนะเห็นไหมล่ะ ถ้าจิตยังไม่เก่งพอถ้าจิตเก่งพอ เห็นไหมล่ะท่านพูดถ้าจิตเก่งพอเอาเลย ที่เราหนักกว่าท่านอีกนะ เก่งไม่เก่งไม่สนเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมนั่นสู้ไม่ได้ก็แค่ตายเราเป็นอย่างนั้นนิสัยเราเหมือนกับกันอยู่ภูมิบางหน้างั้นสู้ไม่ได้ก็แค่ตายตายแล้วก็จักไม่เกิดอีกในโลกมนุษย์นั่นจะไปเกิดในเทวโลกถ้ายังไม่สิ้นกิเลส ภาวนาละกิเลสต่อที่นั่นไม่ยุ่งกับกามราคะอีก เราหนักกว่าท่านอีก ท่านยังเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมถ้าจิตยังไม่เป็นปึกแผ่นแน่นหนา ไอ้ท่านบอกว่าถ้าจิตยังไม่เป็นปึกแผ่นแน่นหนาอย่าพึ่งไปสถานที่ที่มีพวกมิจฉาทิฏฐิเยอะ เมื่อจิตมันเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเอาเลยท่านว่า แต่เราก็ฟังในความเคารพ เรากลับเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เราขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ในใจปั๊บเลย สำหรับผมไม่เป็นอย่างนั้น เอาความศรัทธาเป็นใหญ่ เอาศรัทธาเป็นใหญ่ ตายไหนก็คือจบเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม กรรมสร้างมาดีก็สามารถทรงมรรคทรงผล กรรมสร้างมาไม่ดีก็เป็นบ้าไปก็แล้วแต่ ไม่โซ่ทาน เรากลับหนักกว่านั้นอีก นั่นไม่ใช่ธรรมดา เมื่อเจอครูบาอาจารย์สอนในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นทางความเคารพในพุทธเจ้าโอ้ยมันถึงใจจริงๆจิตใจมันก็ฮึกเหิมที่ มันไม่ได้เหมือนที่บอกว่านี่โทรศัพท์รุ่นนี้ รถหรูรุ่นนี้ สร้างนั้นสร้างนี้อ้าวช่วยกันนะอย่างนั้นอยู่ไม่มี ถ้าเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ทางภาคปฏิบัติท่านจะไม่ยุ่งเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เดี๋ยวนี้มีแต่พวกเราสายศิษย์สายหลวงปู่มั่นก็เอาเพียงหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหากินนั่นแหละ มีไหมล่ะ พอที่จะเป็นหลักเป็นเกณฑ์มีหลักมีเกณฑ์ เป็นไม้เป็นมือเป็นแขนเป็นขาให้กับผู้เป็นบิดามารดาบ้าง มันก็ไม่ค่อยมีนี่ก็ตั้งที่เห็นนั่นทั่วโลกดินแดนเห็นไหมล่ะ แต่เราไม่เคยเป็น พ่อยังไงเราอย่างนั้น เราจะตายกับคุณงามความดีเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวก็ตายแค่นั้นแหละตายวันนี้ขนาดนี้เดี๋ยวนี้ก็มีความสุขที่เกิดมาเป็นลูกที่ดีนั่นมันก็ลงตรงนั้น นี่พระอปีมันเต็มโลกเต็มสงสารผมกล่าวขอเข้ามาพ่อแม่ครูจารย์ด้วยนะผู้เลิศผู้ประเสริฐคงจะมีอยู่แต่มันหายากที่ นั่นพอพระอาทิตย์แย้มเกิดขึ้นปั๊บเดี๋ยวนี้ก็หลั่งกันเป็นขโยงแล้วเนี่ย วัดไหนก็เจอลักษณะ คล้ายคลึงกันวัดไหนก็เจอลักษณะคล้ายคลึงกัน เริ่มแล้วเริ่มปั่นป่วนแล้ว พวกเราดูได้ไหมล่ะ นี่พวกเรากราบอะไรทุกวันนี้มันเหมือนกับกราบหมาตัวหนึ่ง หลวงปู่เขาใช้คำนี้นะ เหมือนกับกราบหมาตัวหนึ่ง ไม่ได้กราบพระไม่ได้กราบสมณะเลย เห็นไหมล่ะเขาไปทำบุญเท่าไหร่ล่ะ เงินกี่ล้าน กี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านที่เขาทำบุญ แล้วมีอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เขาหรือไม่อ่ะ นี่ความเสื่อม มันก็เกิดเพราะว่าพระเป็นผู้กระทำ พวกผู้หญิงมันก็สารแหน่คันเขียวจริงๆนะ ไม่รู้บุญไม่รู้บาปอะไรเลย มีหน้าพระพุทธเจ้านี่จึงตรัสไม่เห็นเลยดีอานนท์ ถ้าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะถ้าเห็นจะพูดด้วย ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วยล่ะ พึงตั้งสติให้ดี อย่าหวั่นไหวไปตามอากัปกิริยาที่มีมายาของเธอ พี่นาเอาลูกหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสนี้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อพวกเราเพื่อลูกเพื่อหลาน ไม่ใช่เพื่อพระองค์พระองค์พร้อมแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระทัยที่บริสุทธิ์เพราะเป็นจิตอรหันต์ พวกเรามันจิตหันหาเปรตหาผี มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ โอ้ดูเอานะลูกข่าวแต่ละวัน ผู้หญิงมันก็เกิน มีผัวอยู่มันก็บ้าบอคอแตกมันคันเคี้ยวอะไรกันนักกันหนา มีหน้าอาจารย์สุชาติมึงแน่ไหมล่ะ มึงแน่มึงแก้ผ้าเข้ามาเลยเป็นขโยงเลย กูจะนั่งคอยอยู่นี่ในวัดนี่แหละวัดหนองตุกหลง หนักนี่เนี่ย การปฏิบัติต่อสตรีเพศท่านว่า มันต้องแกร่งที่สุดนะเจ้าน้อย ถ้าไม่แกร่งไม่สามารถที่จะออกจากสตรีเพศได้ด่านนี้เป็นด่านที่สำคัญที่สุด ความโกรธก็เป็นเพียงเบาบางเล็กๆน้อยๆแต่ด่านนี้หนักสาหัสสากันที่สุดคือด่านกามตัวเนี้ย ถ้าผ่านกามได้ ผู้นั้นก็มีความสุข ในที่ยุ่งเรื่องกาม ไม่ได้สนใจกับสิ่งนี้ กามจึงเป็นสิ่งที่ทำลาย สมณะเพศได้อย่างยิ่งใหญ่ที่สุด พี่นาเอานะลูกนะ ผู้หญิงมันก็เกินนะลูกดูขายไหมล่ะผู้หญิงมันก็เกินนะ มันไม่รู้บุญไม่รู้บาป รู้เนี่ยมิจะเอามีแต่เอา มันจะมีสักกี่คนละผู้หญิงที่ผู้หญิงดีนี่ หลวงปู่ก็จะถามพวกเราเลยนี่ หลวงปู่สอนตั้งแต่ลูกศิษย์นี่มีผู้หญิงเยอะๆนี่ ก็เห็นไหมล่ะมันคันเคียวหนีตามของเขาก็เยอะอยู่ดิ เห็นไหมล่ะ เราจะเอายังไงล่ะ พูดขึ้นก็บอกว่าเรานี่ตำหนิตีเตียนคนนั้นคนนี้ เราพูดตามธรรม ถ้าไม่สามารถ ที่จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีได้ ก็ไม่ต้องมานับถือพระพุทธศาสนาหรอก พระถ้าไม่สามารถ เป็นพระเป็นสมณะได้บวชมาไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัยไม่ต้องมาบวชหรอก ทีนี้เขาไม่ยอม นั่น ผักชีเลยนะ ออกมาก็หาวิธีการที่ทำยังไงจึงจะได้รับสักการะความสรรเสริญเยินยอจากอุบาสกอุบาสิกา เอาไปมาก็เลยดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ แต่วัดวารามนี่ขยาดแล้วนะลูกนะไม่อยากจะไปแล้ว ไม่อยากไปกราบใครแล้ว ไม่อยากจะได้ยินได้ฟังอีกด้วยซ้ำ เรื่องแต่ละวันแต่ละวันนี่ ไม่มีสิ่งที่ดีๆออกมาเลย แต่พระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่เราจะกล้าไปกราบเหรอ มันจะเหมือนที่แย้มนี่ ถ้าเกิดเป็นแบบเดียวกันโดยอธรรมล่ะ เราจะว่ายังไงอ่ะ พวกเราก็เหมือนกับกราบหมาตัวหนึ่งนั่นแหละใช้คำนี้แหละมันถึงใจดีสำหรับภาคปฏิบัตินั่นแหละ อย่างให้เราลงพระรูปนั้นรูปนี้ โอ้ยเราไม่ลงง่ายๆหรอก เราจะลงเฉพาะผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยเท่านั้นแหละ ต้องดูกันซะก่อน ดูพระต้องดูนานๆ ไม่จะว่าดูประเดี๋ยวประดาวเกิดความหลงไหล ใส่ใจแล้วก็ไปกราบไปไหว้ว่าท่านเป็นพระดีเลิศประเสริฐว่าดีแบบไหนล่ะ ถ้าพระรูปนั้น ดีแบบโลกแบบสงสารไม่ใช่พระดี พระที่ดีก็คือพระดีตามหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระ แท้ต้องมีศีลบริสุทธิ์ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิพระแท้ ต้องอยู่ในสิกขาบทเคารพสิกขาบทเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือพระแท้ ไม่ยอมละเมิดแม้แต่สิกขาบทเล็กๆน้อยๆไม่ขุดดินดายาไม่พรากของเขียว ไม่ชักจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ไม่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ป ไม่เล่นบ้องไฟ ไม่เทศแลเทศเสียงไม่ทำเครื่องรางของขลังขาย นี้ผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือธรรมนี่คือวินัย ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอกันดังที่พวกเห็นพวกเราเห็นโอ้ก็ท่านดีท่านมีเมตตา เห็นไหมล่ะ สมัยก่อนที่มีพระมาอยู่ นี่ถ้ำนี่ถ้ำไก่แก้วไก่ ขี้ไก่อะไรนี่นะ เห็นไหมล่ะเอามาส่งกัน กินเหล้าก็กินด้วยกันกับอุบาสิกา พอไปจังหันกันก็เอาซาเล้งมาส่งกันเอาฟืนใส่ ในซาเล้งมาส่งกันถึงบ้าน บางทีเมาอยู่ในบ้าน ลืมผ้า สบงอยู่ในบ้านลืมผ้าจีวรอยู่ในบ้าน กลับออกไปนี่ผ้าจีวรอยู่ในบ้านเมา เขาก็ยังเคารพกัน ท่านก็ดีนะ นั่นน่ะท่านมาช่วยอีฉันตลอดท่านมาส่งอีฉันตลอดจะว่าท่านไม่ดีได้ยังไงนั่นเห็นไหมล่ะมันก็เอาปีพอกัน ที่ผมพูดผมไม่ได้มาจากจ้องให้ครูอาจารย์นะผมกลับก็เข้ามาด้วย ผมพูดเฉพาะพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพระที่มันเลๆซ้ำๆเท่านั้น ผมจะไม่ใช้คำว่าพระ ผมจะใช้ว่า พวกพระเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉาน ผมขอใช้คำนี้ พระสมณะเทไม่เป็นอย่างนี้ พวกนี้ปลอมบวช พวกนี้บวชมาเพื่อทำลายศาสนา พวกเราพร้อมหรือยัง ที่จะช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนา หาพระดีผู้ที่อยู่ในธรรมอยู่ในวินัย เบื้องต้นท่ามกลางบ้านปลายที่สุดเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น พร้อมหรือยังพวกเรา มันก็ยากโอ้ย อยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้ กินก็ไม่อิ่มลาภสักการะก็ไม่เกิดไม่มีเงินไม่มีทองใช้ไม่มีโทรศัพท์หรู นั่นเห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติพวกเราชอบแต่พระพุทธเจ้าพระองค์บัญญัติห้าม พวกเราขับขวาง ไม่ชอบ ชอบอย่างเดียวก็คือชอบ นี่ตามใจเปใจผีของตัวเอง ทุกวันนี้มันก็เกิดอย่างนั้น ถ้าไม่พูดมันก็ไม่ได้ เพราะเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เป็นคนดีพระดีอุบาสกอุบาสิกาดีที่จะต้องรวมตัวกันเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา มันก็จำเป็นต้องพูดลูกไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอ ตามโลกตามสงสารเขาวัดนั้นเขาทำอย่างนี้เขามีลาภสักการะเราจะทำแบบเขานั่นแหละ เขาทำเครื่องรางของขลังขายเขาได้ดีเขามีลาภสักการะ มีบริษัทบริวารมากก็ใช่ที่มันก็หากินด้วยกันนี่ ลูกศิษย์กี่คนล่ะ สายนี้ได้ตอนนั้นล้านสายนี้ได้ตอนนั้นล้าน ลองไปว่าครูบาอาจารย์เขาไม่ดีลองดูที่ มึงมาจากไหนพระมึงมาจากไหนล่ะพระรูปนี้ มึงไม่ดูตามาตาเรือเหลืองระดับไหนล่ะเนี่ย มึงทราบไหมว่าครูบาอาจารย์กูระดับไหน นั่นเวลาคนด่าเราใน เฟซในลิงในไลน์นั่นที่ลูกพูดให้ฟังเนี่ยก็มีแต่กลุ่มนี้แหละ กลุ่มดีเขาไม่ว่าหรอกลูกนะ กลุ่มดีเขาเคารพธรรมเคารพวินัยเคารพพระพุทธเจ้าเขาสร้างบุญสร้างกุศลจริงๆเขาไม่ได้สร้างบาปอกุศลอีก แต่ก็หายาก หนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน นี่จะไปหาที่ไหนนะลูกมันลำบากนะ แต่ก็ต้องแสวงหา คือแสวงหาตามธรรมตามวินัยไม่ใช่แสวงหานอกธรรมนอกวินัย